ชนิดของขลุ่ยไทย หนึ่ง ขลุ่ยหลิบ สอง ขลุ่ยเพียงออ สาม ขลุ่ยอู้ สี่ ขลุ่ยเคียงอ ห้า ขลุ่ยรองอ หก ขลุ่ยออแกน ถ้าเป็นขลุ่ยที่นิยมที่สุดก็คือขลุ่ยเพียงอ ถ้าขลุ่ยที่ใหญ่ก็เรียกว่าขลุ่ยอู้ ขลุ่ยรองอก็เป็นขลุ่ยที่มีขนาดใหญ่กว่าขลุ่ยเพียงอ ขลุ่ยขลุ่ยรองอเนี่ยใหญ่กว่าขลุ่ยเพียงอ แต่อีกชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าขลุ่ยออแกน ก็เกิดขึ้นเนื่องจากในระยะหลังวงเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายได้นำเอาเครื่องดนตรีตะวันตกเข้ามาร่วมด้วย ซึ่งเรียกว่าวงเครื่องสายผสม เช่นผสมกับเปียโนหรือออร์แกน จึงมีผู้คิดทำขลุ่ยให้เข้ากับเสียงดนตรีเหล่านี้ ก็เลยเรียกเครื่องดนตรีอันนี้ว่าขลุ่ยออร์แกน